สวัสดีครับสำหรับนาท่านใดนะครับที่ใช้ตัว Mazda BT-50 ตัว T5 นะครับ สิ่งที่แถมมาให้ทุกๆรุ่นนะครับก็จะเป็นระบบ Central Lock นะครับก็คือเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ เท่สุดในยุคนั้นพับได้และเปิดได้ด้วยนี่นะครับ ปัญหาที่เจอวันนี้ก็คือกดเปิดประตูแล้ว สามสิบ วินะครับแล้วมันก็จะล็อกเองอัตโนมัตินะครับ ก็เลยหาวิธีแก้ดูง่ายๆครับ เดี๋ยวตามในคลิปได้เลยครับผม วันนี้เจออาการใหม่ของ BT-50 ตัวก่อนโปรนะครับคือปลดล็อกแล้วนะครับ อีก สามสิบ วิมันจะล็อกเองอัตโนมัติ ตอนนี้ยังหาสาเหตุไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะหาวิธีว่าจะแก้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับนะครับสามสิบวินะครับเป๊ะเลยนะครับล็อกเอง เดี๋ยวมาดูว่าจะแก้กันยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมาดูตัวนี้กันนะครับว่ามันมีปัญหาหรือเปล่านะครับน่าจะโดนน้ำเดี๋ยวไล่เช็คเซนเซอร์กันนะครับเซนเซอร์ข้างประตูหนึ่งเดี๋ยวพอถอดออกมานะครับเดี๋ยวจะใช้ตัวนี้ clean นะครับตัวนี้นะถอดน็อตถอดน็อตออกมานะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวก็สเปรย์คลีนตัวตัวนี้นะครับล้างทั้งสองขั้วเลยนะครับตัวนี้มันกดกดขึ้นได้นะครับกดเสร็จแล้วก็ฉีดสเปรย์ลงไปในช่องนี้นะครับล้างให้หมดนะครับทั้งสองฝั่งนะครับสำหรับผู้ที่มีอาการว่าอยู่เฉยๆแล้วประตูมันล็อกเองนะครับเหมือนผมนะเดี๋ยวล้างเสร็จแล้วมาดูอีกทีครับว่าจะหายไหมโอเคครับหลังจากเราล้างเสร็จแล้วนะครับเราจะทำการเปิดประตูนะครับเมื่อวานอาการคือสามสิบวินะครับเปิดไว้อย่างนี้นะครับให้ตัวนี้ล็อกเองนับแล้วครับสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ หาย หายนะครับ ปกติ ตอนแรกสันนิษฐานว่าเป็นที่กล่อง เซ็นทรัลล็อกนะครับ แต่มาไล่วงจรดูแล้วเมื่อวานล้างรถ สงสัยน้ำเข้าตัวนี้นะครับ ความชื้นอาจจะเข้า ตอนนี้กลับมาเป็นปกติแล้วนะครับสำหรับนานาท่านใดมีอาการเหมือนผมเนาะ คือเปิดรถแล้วนะครับ ประมาณทิ้งไว้สักครู่หนึ่งหรือสามสิบวิไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ แล้วประตูมันล็อกเองอัตโนมัติกรึบเลยนะครับ แก้ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปศูนย์ไม่ต้องไปหาช่างนะครับทำเหมือนผมเลยนะครับ เคสนี้เจอกับตัวเองแล้วก็ลองแก้ด้วยตัวเองนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ